สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับทุกท่าน พบกับช่องมักม่วน Lifestyle เช่นเดิมค่ะ วันพฤหัสที่ 9 พฤษภาคม พศ 2567 คลิปนี้แอดจะมาอัปเดตข่าวสารและความเคลื่อนไหว ดีใจกับลูกชายด้วยนะคะ ที่ได้ร่วมโชว์สุดพิเศษจากศิลปินยุ้งข้าวเรคคอร์ด อาทิเช่น ลีโอ ปะแป้ง หมิว และพี พวกเขาจะเอาอะไรมาโชว์ งานนี้มีทีเด็ดแบบจัดเต็มในเลตาซอยภูมิใจเสนอไลอ้อนซันฟอร์มคอนเสิร์ต เมื่อวานน้องลีโอก็ได้อัปเดตโพสต์ความเคลื่อนไหว รีบจองนะแม่แม่ๆจ้า ไปชมคอนเสิร์ตพี่ไลอ้อนซันฟอร์ม และยังมีโชว์พิเศษจากน้องลีโอและพี่ๆยุ้งข้าวเรคคอร์ดด้วยนะครับ แม่แม่ๆจองบัตรกันได้แล้ววันนี้ เพิ่มรอบเป็นเวลา 19 นาฬิกา แล้วมาเจอกันวันเสาร์ที่ 1 มิถุนายนนี้นะ โรงละครเคแบงก์สยามพิฆเนศชั้น 7 สยามสแควร์วัน แม่แม่ๆกดจองบัตรที่ลิงก์ จะมีลิงก์ให้แม่แม่ๆเข้าไปกดจองได้นะคะ หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่ 022623456 ค่ะ แม่แม่ๆก็พบโชว์สุดพิเศษจากศิลปินยุ้งข้าวเรคคอร์ด มีปะแป้งด้วย มีหมิว มีพี มีน้องลีโอด้วยค่ะ แม่แม่ๆต้องไม่พลาดนะคะ ซื้อบัตรเข้ามากันเยอะๆ งานนี้มีทีเด็ดแบบจัดเต็มด้วย จากเลตซอยภูมิใจเสนอไลอ้อนซันฟอร์มคอนเสิร์ตนะ ช่วยๆกันค่ะ ดีใจกับลูกชายด้วยนะคะ สู้ๆ จัดเต็มทำให้เต็มที่นะคะ งานนี้มีแต่ศิลปินตัวท็อปๆทั้งนั้นเลยนะคะ แม่ๆต้องไม่พลาด สนุกแน่ๆ ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมศิลปิน ยุ้งข้าวเรคคอร์ดทุกท่านด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากน้องลีโอไมโมนี่ขอบคุณ FC แฟนคลับนะคะ ที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตาม ไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ